จับข้างๆจับข้างล่าง นี่เอามือจับข้างล่างนี่ เออจับไปมือนึงนะเอามือเอาไปเอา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 
โอเคไหม
เทเหรอเท
เทอ่ะน้องก้อนเท นั่งพื้นเลยลูกอ่ะนั่งกับพื้นเลย
ระระระวังตกนะ
อ่าอ่ะน้องก้อนเทมันลงไปครับ โอเค
แล้ว
โอเคไหม
อ่าเอาปากถุงออกสิ
บุ๋มลงไปนี่เอาไม่ทันนะปอย
ขอ
อ่า
ขอปล่อย
น้องก้าวปล่อยปลาไหลนะครับ
ขอปล่อย
โอเค โอเคไหมครับ
เองนะ
อ่ะน้องก้าวเทให้พ่อให้ลูกลูกให้ลูกเทลูกจะเทอ่ะน้องก้าวเท
จับดิจับเฮ้ยมันปักมือ
อ๋อเทเท
ขอให้สู่สุคตินะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอให้ขอให้ไปเกิดใหม่
อ่ะเทเลย
น้องก้าวเทน้องก้าวเทน้องก้าวก้มหน้าเท
ขอให้ไปเกิดใหม่มีชีวิตใหม่นะ
เทเลยลูกเทเลย
เอาตัวให้รอดนะ
โอเค โอเคไหม
เทอีกอะ
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว แม่บอกว่าหมดแล้ว
ไง
ฮะ
ตัวรถ